สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคนต้นแบบสัปดาห์นี้เรายังคงติดตามสำนักปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสูตรนะคะทั้งหมดสิบห้าแห่งค่ะแต่ว่าในสัปดาห์นี้จะเป็นแห่งที่สิบสองแล้วและได้มีการจัดทำเป็น ดี วี ดี เผยแผ่ตามดำริของสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางในฐานะประธานศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะและแน่นอนค่ะสัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากพระธีรพันธ์ธีรโพธิผู้อำนวยการสร้างค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะแห่งที่สิบสองในสัปดาห์นี้ก็คือศูนย์ปฏิบัติธรรม
ธรรมโมรี
ธรรมโมลีนะคะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมรีเนี่ยเป็นแนวคิดของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์
ค่ะ
ที่อยากให้สำนักปฏิบัติธรรมตรงนี้หรือศูนย์ปฏิบัติธรรมอันนี้ มีหน้าที่ ในการสอน อบรมพระวิปัสสนาจารย์ออกไปสู่ สาธารณชนหรือออกไปสอนตามที่ต่างๆเนี่ยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จมีแนวคิดอย่างนี้ว่าที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
อืม ค่ะ ค่ะ
วิทยาเขตบาลีพุทธโคตซึ่งมีท่านพระคุณสมเด็จพุทธชินวงศ์เป็นองค์ประธานอยู่ที่นั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีภาควิชาเรียนที่เรียกว่า
อืม
วิปัสสนา เพราะนั้นคนที่จะเรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกด้านวิปัสสนาเนี่ยจะต้องฝึกกันอย่างหนัก
อืมค่ะ
ฝึกฝึกนี่ไม่ได้หมายถึงว่าไปทำวิทยาคน
อืม ค่ะ
เรียนรู้หรือทำงานวิจัยการวิจัยของพระวิปัสสนาจารย์หรือนิสิตวิปัสสนาจารย์ระดับปริญญาโทเนี่ยต้องเข้าฝึกกรรมฐาน
ค่ะ
ยาวนานถึงเจ็ดเดือน
โอ้โหเจ็ดเดือน
ซึ่งที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมรีเนี่ยก็มีวิปัสสนาจารย์จากพม่ามาสอนมาสอบอารมณ์เลย
ค่ะ อือฮึ
ลองเข้าไปดูว่าท่านพระคุณสมเด็จพุทธชินวงศ์เนี่ยท่านมีเจตนามีดำริที่ชัดเจนมากว่าอยากให้พระหรือโยมเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
มีอุปนิสัย
ค่ะ
ในการใฝ่ใจในการเรียนรู้วิปัสสนา
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปติดตามดูการปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีกันก่อนค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลี ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองน้ำแดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตามปณิธานของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ สมศักดิ์อุปสโม เพื่อเป็นศูนย์ฝึกอบรม การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นแนวการสอนที่มหาเถรสมาคมรับรอง
ความรู้สึกในการที่จะ ให้มี สำนักปฏิบัติธรรม แล้วก็มีการสอน การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี้ เกิดมีขึ้นตั้งแต่เมื่อครั้ง ไปเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ที่สำนักวิเวกอาสม อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เมื่อการปฏิบัติ ไปได้ในระดับหนึ่ง ก็เกิดความคิดขึ้นว่า อยากจะ ตั้งสำนักปฏิบัติธรรม บ้าง และในขณะเดียวกันก็ได้ จัดตั้งสถาบัน การศึกษา คือบาลีศึกษาพุทธโฆษ นิสิตปริญญาโทรุ่นแรกต้องส่งไป ฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐานที่ วัดมุยเตาโอ ที่อำเภอท่าขี้เหล็ก ในเขตประเทศเมียนมาติดต่อกับแม่สายเพราะฉะนั้นความดำริ ในการจัดตั้งศูนย์ ธรรมโมรีขึ้นนี้ ก็เพื่อเป็นที่ รองรับ ของโครงการ ต่างๆของคณะสงฆ์หนกลาง และในขณะเดียวกันก็ รองรับพุทธศาสนิกชน ทุกเพศทุกวัย แม้นักเรียนนักศึกษา หน่วยราชการต่างๆก็สามารถมาใช้สถานที่ แห่งนี้ฝึกอบรมการปฏิบัติได้
วิปัสสนาคือการเพิ่มกำลังสติและปัญญาเพื่อให้มีศักยภาพมากขึ้น กำลังของสติและปัญญานั้นโดยปกติก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นสติสามัญหรือเป็นปัญญาสามัญเมื่อกำลังของสติและปัญญานั้นไม่เพียงพอ การที่จิตจะไปกำหนดรู้อารมณ์หรือตัดขาดจากอารมณ์หนึ่งๆนั้นจึงเป็นไปได้ยาก เพราะโดยธรรมชาติของจิตแล้วจะถูกอารมณ์นั้นชักพาไปอยู่ตลอดเวลา การทำหน้าที่ของปัญญาก็คือการตัดขาดระหว่างอารมณ์กับจิต ไม่ให้อารมณ์นั้นมาครอบงำจิตได้ สำหรับการก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีแห่งนี้ก็ได้รับความอุปถัมภ์จากเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ซึ่งท่านมีแนวปฏิปทาที่จะถ่ายทอดความรู้ทางด้านวิปัสสนากรรมฐานหรือมหาสติปัฏฐานสูตรแก่ประชาชนทั่วไปซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นแนวปฏิปทาที่น่าเคารพยกย่องและให้การสนับสนุนและก็ให้ความอุปถัมภ์ด้วยการบริจาคปัจจัยต่างๆในด้านการก่อสร้างถาวรวัตถุทั้งด้านบุคคลที่มาเข้ารับการอบรมซึ่งทุกวันนี้มีโครงการเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย
ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลี เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่จัดตั้งขึ้น เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนธรรมะภาคปฏิบัติในเชิงวิชาการ ทำหน้าที่ให้การศึกษาด้านวิปัสสนาภาวนา และการเผยแผ่ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของชาวพุทธแบบองค์รวม
สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมต่างๆที่สำนักปฏิบัติธรรมธรรมโมลีได้เปิดการอบรมมาก็จะมีโครงการต่างๆเช่นโครงการอบรมพระวิปัสสนาซึ่งเป็นหลักสูตร สี่สิบห้า วัน ได้รับอุปถัมภ์โดยกองทุนเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย และก็ส่วนของนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นิสิตปริญญาตรีปฏิบัติปีละสิบวัน ระดับปริญญาโทหนึ่งเดือนหรือสามสิบวันแล้วก็จะมีหลักสูตรปริญญาโท สาขาวิปัสสนาภาวนาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตของมหาจุฬามาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นเวลาเจ็ดเดือน และในส่วนของฆราวาสญาติโยมทั่วไปก็เปิดรับอยู่ตลอดเวลา การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามหลักมหาสติปัฏฐานสูตรที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีเปิดอบรมอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็จะมีการกำหนดสติในส่วนต่างๆในอิริยาบถใหญ่ก็คือยืนเดินนั่งนอนและอิริยาบถย่อยได้แก่รับประทานดื่มน้ำพูดคิดและในทุกภาคส่วน ซึ่งการกำหนดสตินั้นก็จะมีการบริกรรมภาวนาตามอาการที่เรากำลังกระทำอยู่ ในห้องปฏิบัติก็จะมีการเดินจงกรมนั่งสมาธิอันเป็นอิริยาบถหลักคือกำหนดอาการพองอาการยุบของท้องเป็นหลัก และกำหนดในส่วนของอารมณ์ต่างๆความรู้สึกที่เกิดขึ้นและเป็นไปอยู่ในปัจจุบัน ในส่วนของอิริยาบถย่อยรับประทานดื่มทำพูดคิดตื่นนอนเข้านอนต่างๆก็จะมีการกำหนดอยู่ต่อเนื่องกัน
ช่วงหน้ากลับมาติดตามสำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบตามแนวสติปัฏฐานสูตรที่สถานปฏิบัติธรรมธรรมโมลีจังหวัดนครราชสีมากันต่อค่ะ
ที่นี่ เปรียบเสมือน เป็นสถานที่ฝึก กองทัพธรรมฝึกแม่ทัพ ของพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นวิปัสสนาจารย์ออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยปฏิบัติแบบ สติปัฏฐานสี่
จุดเด่นของสถานที่แห่งนี้คือใช้ฝึกแล้วก็ใช้ผลิต นักศึกษาระดับปริญญาโททางวิปัสสนาภาวนา ในขณะเดียวกันพร้อมกันก็ผลิตวิปัสสนาจารย์ออกมาด้วย
ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลี จัดเป็นสถาบันที่มีความมั่นคง ทางการถ่ายทอดการเรียนการสอนวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางสติปัฏฐานสี่ เนื่องจากมีการนิมนต์สยาดอจากประเทศเมียนมา เข้ามาทำการสอนรวมทั้งสอบอารมณ์แก่นิสิตที่เข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามหลักสูตร โดยมีล่ามผู้เชี่ยวชาญซึ่งทำหน้าที่แปลการสอบอารมณ์ และการบรรยายธรรมของสยาดอ ซึ่งจัดเป็นหน้าที่สำคัญยิ่ง ที่ล่ามจะต้องถ่ายทอดคำสอนต่างๆให้ถูกต้องไม่ผิดเพี้ยน
หลวงพ่อสมเด็จท่านทุ่มเทมาก เพราะที่นี่นี่มีความสัปปายะเหมาะสมกับการปฏิบัติอย่างมากๆ บรรยากาศของที่นี่ดีมาก อากาศดีมาก สถานที่พักสะดวกนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือบุคลสัปปายะ ก็คือมีครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อท่านนิมนต์มาจากประเทศพม่าคือสำนักมหาสีตอนรุ่นแม่ชีนะคะ ก็คืออาซยาดอเตชินอาสภะนะคะ มาช่วยสอนให้ ท่านเป็น ผู้ที่มีความสามารถจริงๆ เพราะว่าเวลาท่านสอบอารมณ์หรือท่านสอนเนี่ย ท่านจะพูดธรรมะได้ลึกซึ้ง ตรงนี้ก็ เป็นเรื่องที่เสริมสร้างสภาวธรรมให้เกิดอย่างต่อเนื่องนะคะ และเหมาะสม
ဥပမာ ဖောင်းနေပိန်နေလို့မှတ်နေရမှာ ဖောင်းမှုပိန်မှုလေးတွေပေါ်ပေါ်လာတာဟာ မြင်မြင်ကလေးကစပြီးတော့ထင်ရှား
ဒီရောက်လာတဲ့အခါမှာ ဆရာတော်ကြီးဇောမတိဗုဒ္ဓကျင်တော်ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ဩဝါဒစကားအရ ရေတံမှာလာရောက်ပြီးတော့ယောဂီများအားတရားပြရမယ်ဆိုတဲ့ဩဝါဒစကားအရလာပြီးတော့တရားဟောတရားပြပါတယ်။တရားဟောတဲ့အခါမှာလည်းပဲမဟာစည်ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ရှုနည်းမှန်ဝိပဿနာတရားများကိုဟောပြောပြသညွှန်ကြားခဲ့ပါတယ်။
เมื่อมาถึงประเทศไทยนะครับ เมื่อได้เข้ากราบถวายความเคารพแด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระชินวงศ์นะครับ ซึ่งสมเด็จพระชินวงศ์นะครับท่านก็ได้มอบ หน้าที่ให้นะครับก็คือให้ช่วยสอนนะครับ เกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติแสดงธรรมนะครับ เพื่อให้เกิดศรัทธาแก่ผู้ปฏิพฤติปฏิบัตินะครับ ท่านก็มีหน้าที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ได้นำธรรมะของ อาจารย์มหาศรีเสดอนะครับ ที่ท่านเคยบรรยายไว้เคยแสดงธรรมไว้นะครับ มากล่าวสอนนะครับ แล้วก็มีหน้าที่คอยสอบอารมณ์นะครับ แก่โยคีผู้ประพฤติปฏิบัติ
သင်တာကတော့ဒီသတိပဋ္ဌာန်ဝိပဿနာရှုမှတ်နည်းကဟိုလူတွေမသိလို့သာခက်နေတာပေါ့။သိရင်တော့လည်းပဲဘာမှမခက်ပါဘူး။လူတွေကျင့်နည်းကြံနည်းကိုမသိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီဝိပဿနာရှုမှတ်နည်းဟာခက်ခဲတယ်လို့ထင်ရတာပဲ။
အဲဒီသတိပဋ္ဌာန်တရားလေးပါးလေးပါးရှိပါတယ်။ကာယ ာနု ပဒနာသတိပဋ္ဌာန်၊ဝေဒနာ နု ပဒနာသတိပဋ္ဌာန်၊စိတ်တ ာနု ပဒနာသတိပဋ္ဌာန်၊ဓမ္မာ နု ပဒနာသတိပဋ္ဌာန်လို့သတိပဋ္ဌာန်တရားလေးပါးရှိပါတယ်။
สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติที่ยังไม่เคยประพฤติปฏิบัติ ก็จะคิดว่าการปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานนี้เป็นสิ่งที่ยาก แต่ใครที่เคยประพฤติปฏิบัติมาแล้วเนี่ยก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น หลักใหญ่ๆในการประพฤติปฏิบัตินั้นมีอยู่สี่อย่างด้วยกัน หนึ่งก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน สองเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน สามจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน แล้วก็อย่างสุดท้ายคือสี่ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน
အဲ့ဒါဟာအနိစ္စနုပဒနာဉာဏ်စိတ်ပါပဲ။
เดิมเคย ไปศึกษาที่ประเทศพม่านะเป็นระยะเวลาหกปีกว่าๆซึ่งก็ได้มาสนองงานของเจ้าพระคุณสมเด็จพระชินวงศ์ณที่นี้ ซึ่งก็มีหน้าที่ คอยแปลภาษานะครับจากภาษาพม่าเป็นภาษาไทย เพื่อจะให้นิสิตนักศึกษาได้เข้าใจสิ่งที่ท่านได้สืบทอด ผ่านทางล่ามนะครับ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามสำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบตามแนวสติปัฏฐานสูตรที่สถานปฏิบัติธรรมธรรมโมลีจังหวัดนครราชสีมากันต่อค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลี มีเนื้อที่โดยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ มีการก่อสร้างอาคารสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรมเป็นสัดส่วน สามารถรองรับผู้ปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่
ซึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีนี้ เมื่อญาติโยมทั้งหลายเข้ามาก็จะเห็นว่าเรา สามารถที่จะเข้ามาปฏิบัติได้สองส่วนก็คือ ศูนย์บนนะอีกส่วนนึงก็คือศูนย์ล่าง ศูนย์ล่างซึ่งถือว่าเป็นศาลาที่ รองรับพุทธศาสนิกชนหรือว่าผู้ที่สนใจได้ประมาณสามร้อยคนต่อครั้ง แล้วก็ศูนย์บนซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่ผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจัง ก็สามารถที่จะ เข้ามาสมัครได้นะเมื่อ ท่านใดที่มีความสนใจเข้ามาสู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็ ไปสมัครที่ ออฟฟิศหรือว่าสำนักงานที่ศูนย์ล่างได้เลยก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ เป็นผู้ที่คอยให้คำแนะนำ ในการลงทะเบียนอย่างไร ที่พักที่อาศัยก็ จะจัดการให้เหมาะสม หากว่าท่านผู้ที่ปฏิบัติเป็น พระก็จะให้พักอาศัยในโซนที่เหมาะแก่ความเป็นพระ ท่านใดที่เป็นฆราวาสญาติโยมก็จะจัดให้เหมาะสมกับสิ่งเหล่านั้น
การแบ่งที่พักนะคะสำหรับศูนย์ล่างเนี่ยถ้าสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเป็นกรุ๊ปนะคะจะสามารถรองรับได้ถึงห้าร้อยท่านจะพักรวมกันนะคะแต่สำหรับบ้านที่เป็นหลังของโซนสโมสรนะคะจะมีทั้งหมดสิบหลังแต่ละหลังเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามห้องนอนหนึ่งห้องจะมีสองเตียงสี่เตียงรวมกันซึ่งสามารถรองรับได้ถึงห้าสิบสามท่าน แล้วก็จะแบ่งเป็นหลังของพระวิปัสสนาจารย์เนี่ยทั้งหมดห้าหลังนะคะ
เท่าที่เคยประพฤติปฏิบัติมาหลายๆที่ด้วยกันผลของการปฏิบัติที่เราได้รับตรงนี้ดีที่สุด แล้วก็เหมาะสมที่สุดสัปปายะที่สุด อารมณ์ที่เราได้ สี่เดือนของการปฏิบัติตรงนี้นั้นเป็นอารมณ์ที่รู้แจ้งรู้ชัดของการปฏิบัติ
การปฏิบัติแต่ละครั้งเราก็มีกำหนดการที่เป็นกติกาไว้ว่าเมื่อท่านมาปฏิบัติแล้ว ให้ตกลงใจว่าจะปฏิบัติสักกี่วันสามวันห้าวันเจ็ดวันหรือว่าสิบห้าวัน การที่เรากำหนดไว้เช่นนี้ก็เพื่อเป็นการทดสอบและก็คัดกรองผู้ที่เข้ามาปฏิบัติว่า มีความสนใจตั้งใจจริงหรือไม่ถ้าหากว่าท่านใดที่ เข้ามาปฏิบัติแล้วครบสมมติว่าอยู่สามวันปรากฏว่า มีสภาวะธรรมที่ดีต้องการที่จะปฏิบัติต่อไป ก็สามารถที่จะเลื่อนวันปฏิบัติให้เพิ่มขึ้นได้ ตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าท่านใดที่ปฏิบัติแล้วทางเจ้าหน้าที่วิปัสสนาจารย์มองแล้วไม่ค่อยคืบหน้า ไม่ค่อยมีความเพียรไม่ค่อยมีวิริยะเท่าที่ควร อันนี้ก็พอจบตามที่ได้กำหนดเราก็จะ ขอให้กลับไปตั้งต้นใหม่เสียก่อนก็คือกลับไปตั้งศรัทธาใหม่ แล้วค่อยกลับมาปฏิบัติเพิ่มเติม อันนี้คือความสะดวกสบายที่เราพยายามที่จะ จัดให้กับพุทธบริษัท ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
สำหรับเป็นคอร์สนะคะจะแบ่งเป็นประเภทที่มาเดี่ยวเป็นภาคสมทบนะคะก็จะอยู่สามวันห้าวันเจ็ดวันสูงสุดสิบห้าวันเป็นคอร์สเนี่ยก็จะอยู่เป็นกลุ่มนะคะเราก็จะแยกโซนต่างหากเพราะว่าแต่ละคอร์สก็จะมีระบบการปฏิบัติแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลี มีความพร้อมในการให้บริการแก่ผู้เข้าอบรมวิปัสสนากรรมฐาน ให้ได้รับความสะดวกสบายพอสมควร ทั้งด้านอาหาร ที่พัก เครื่องนอน และชุดขาวสำหรับการปฏิบัติธรรม
สำหรับผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ของเรานะคะคือเพียงแต่นำเครื่องใช้อุปกรณ์ส่วนตัวมาเท่านั้นนะคะทางศูนย์จะมีชุดขาวมีเครื่องนอนมีอาหารคอยดูแลความพร้อมให้ทุกอย่างค่ะ
จะทำเป็นแถวคือทำแบบเป็นเป็นบุฟเฟ่ค่ะคือโซนด้านในอย่างนี้ค่ะเราจะจัดเป็นโต๊ะโต๊ะพระก็จะเรียงเรียงแล้วก็ของโยคีก็จะอีกแถวหนึ่งค่ะก็คือจะลำเลียงกับข้าวมาจากโรงครัวเลยค่ะทำสำเร็จรูปมาจากโรงครัวค่ะ อาหารเราปรุงใหม่ทุกวันสดทุกวันค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมของเรา ยินดีต้อนรับพุทธบริษัทสี่เลยไม่จำเพาะเจาะจงเฉพาะพระสงฆ์ ฆราวาสญาติโยมท่านใด มีความประสงค์จะเข้ามาปฏิบัติเป็นกลุ่มเป็นคณะก็ ติดต่อเข้ามาแล้วก็มาปฏิบัติกันได้แล้วก็มาปฏิบัติได้ทุกวันไม่มีวันหยุด
การเดินทางมาที่ศูนย์ของเราเนี่ยจะเดินทางได้คือ ทางรถยนต์ส่วนบุคคล ทางรถทัวร์ทางรถตู้นั่งรถตู้มาเนี่ยถ้ามาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ท่านนะคะก็สามารถนั่งที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะส่วนรถทัวร์นะคะถ้ามาถึงที่ตลาดปากช่องเนี่ยสามารถโทรแจ้งที่ศูนย์ให้เราไปรับการเดินทางโดยรถยนต์นะคะ สังเกตง่ายๆนะคะถ้าเข้ามาถึงที่อำเภอปากช่องแล้วซ้ายมือเนี่ยจะเจอโลตัสนะคะซึ่งจะเป็นถนนมิตรภาพแล้วก็จะเห็นสะพานกลับรถถนนธนรัตน์นะคะเข้าที่เขาใหญ่ก็วกรถเข้ามาที่ขวามือนะคะวกกลับรถที่ขวามือเข้ามาประมาณห้ากิโลระหว่างที่ขับรถเข้ามาเนี่ยจะมีป้ายบอกตลอดทางเลยนะคะว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลี
ผลงานเนี้ย มันก็จะสื่อออกไปให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้รู้ได้ทราบว่าอ๋อ การปฏิบัติตามหลักคำสอนทางพุทธศาสนานะ ไม่ใช่ อยู่แค่ทานแค่ศีล หรือแค่ภาวนาธรรมดา ไม่ใช่อยู่แค่นี้ คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นนะ สูงสุด คือการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ค่ะและนั่นก็คือการปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐานสูตรที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะและต้องบอกว่าเมื่อสักครู่เห็นการปฏิบัติแล้วเนี่ยการสอนทุกอย่างเข้มมากแต่พอหันมาดูอีกทีเรามีสิ่งนี้เรียกว่าสำนักปฏิบัติธรรมที่มาทำมาเป็นแพ็คเลย
เป็น พูดภาษาสมัยใหม่หน่อยว่ามีแพ็กเกจแบบใหม่
ค่ะ ค่ะ
มีเป็นกล่องเป็นรุ่นเนี่ยก็หลังจากที่เราได้ออกอากาศกันไปว่ามีผู้คนสนใจญาติโยมสนใจถามถึง
ค่ะ
ดี วี ดี ถามถึงสิ่งที่น่าจะเป็นของที่ระลึกได้
ค่ะ ค่ะ
ว่าในการทำ กิจกรรมอันนี้สำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบเหล่านี้เนี่ยเราสามารถไปหาดูย้อนหลังได้ที่ไหน
อืม ค่ะ
ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อหมายให้ใครมาบรรลุธรรมใน ดี วี ดี หรือมาบรรลุธรรมในหนังสือเล่มนี้
อืม ค่ะ
เพราะหนังสือเล่มนี้ก็คือการทำเพื่อการเผยแผ่ ให้ผู้คนประชาชนอุบาสกอุบาสิกาและพระสงฆ์ได้รู้จักสำนักปฏิบัติธรรม เงินรายได้ที่ได้ปัจจัยที่ได้จากการ
ค่ะ ค่ะ
บอกบุญครั้งนี้
ค่ะ
เราก็จะนำกลับมาเพื่อการผลิต
ค่ะ
สื่อวิดีทัศน์อย่างนี้ต่อไปในปีหน้าๆปีข้างหน้าต่อไป
ค่ะ
ยังมีสำนักปฏิบัติธรรมอีกเป็นพันๆแห่งที่เราจะต้องทำเผยแผ่ออกไป
ค่ะ คุณผู้ชมคะในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาติดตามสำนักปฏิบัติธรรมต้นแบบตามแนวสติปัฏฐานสูตรแห่งที่สิบสามนะคะและสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็น เอ็น ไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ